ทราบข่าวว่าน้องติดเมื่อไหร่คะ
เมื่อวานซืนนี้นะฮะตอนกลางคืนเพราะว่าน้องต้องไปตรวจ Fit to Fly ก่อนจะออกบินนะฮะก็เจอแล้วก็ เจอค่อนข้างจะเยอะตอนนี้ก็ประมาณ8ประเทศนะครับแล้วก็คนที่ได้ตำแหน่งเมื่อปี 2019 ก็เป็นด้วยนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะมีสัก 2-3 คนนะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ในใจคิดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าข่าวลือค่อนข้างจะเป็นจริงเพราะว่าเขาบอกว่าฟิลิปปินส์นั้นติดโควิด แล้วก็นึกว่าจะไม่ขึ้นเวทีปรากฏว่าวันสุดท้ายขึ้นมาบนเวทีประกวดก็เลยคิดว่าค่อนข้างอันตรายแต่ว่าก็ได้คุยกับออยตั้งแต่แรกแล้วว่า อย่าเข้าใกล้ฟิลิปปินส์เพราะฉะนั้นออยจะอยู่ไกลมากจากฟิลิปปินส์จะไม่เข้าไปยุ่งไม่เข้าไปแตะเลยแต่ว่าก่อนหน้านั้นมีข่าวลือว่าเจ้าของเวทีก็เป็นแล้วก็ reunion ก็น่าจะเป็นนะฮะก็เลยค่อนข้างระมัดระวังแต่สุดท้ายก็ ไม่รอด
ก่อนจะส่งน้องไปอะค่ะ เราได้เช็คกับมาตรการของกองประกวดก่อนไหม
อันนี้เป็นเรื่องกฎของระหว่างประเทศนะครับในแต่ละประเทศก็มีกฎของประเทศใครประเทศมันอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเองก็ไม่มีกักตัวนะฮะอียิปต์เองก็ไม่มีกักตัวเพราะฉะนั้นมันเกิดความเสี่ยงแน่ๆ 100% แต่ก่อนจะออกบินเราจะมีเอกสารฉบับหนึ่งเขาเรียกว่า Fit to Fly ก็คือตรวจน้องก่อนจะขึ้นเครื่อง
ให้มั่นใจในตัวเรา
ภายใน 24 ชั่วโมงถ้าเราไม่มีเอกสารว่าเราไม่มีโควิดเนี่ยน้องจะขึ้นเครื่องบินไม่ได้ซึ่งน้องไปแบบสะอาดไม่มีโรคไม่มีภัยใดๆทั้งสิ้นครับ
แล้วตอนนี้คือน้องต้องรักษาตัวยังไงบ้างคะขั้นตอนต่าง
ขั้นตอนในการรักษาตัวที่อียิปต์ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลนะครับไปตรวจหาหมอแล้วก็กลับมานอนที่โรงพยาบาลเพราะฉะนั้นเนี่ย นโยบายของเขา
กลับมานอนที่โรงแรม
โทษทีกลับมานอนที่โรงแรมนะครับนโยบายของเขาค่อนข้างจะเป็นนโยบายที่ค่อนข้างสบายมาก ครั้งล่าสุดเมื่อวานนี้น้องไปโรงพยาบาลด้วยตัวเองนั่งรถเองแล้วก็กลับมาเองแล้วก็เดินเข้าห้องเองแล้วก็ไม่มีชุดอวกาศไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าตอนนี้ก็คือ หมอบอกว่าให้อยู่เฉพาะภายในห้องดีที่สุดซึ่งน้องก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับอยู่ในห้องทานอาหารเช้ากลางวันเย็นอยู่ที่ห้องนะครับและอีก3วันก็วันนี้วันที่1ก็มะรืนนี้ก็จะไปตรวจอีกครั้งหนึ่งถ้าสมมุติว่าไม่เป็น2ครั้งติดกันหมายความว่าจะบินกลับประเทศไทยได้ครับ
ตอนที่
ก็อย่างน้อยก็มีอีก1สัปดาห์เพราะว่า3คูณ2ก็6ครับประมาณ7วันครับแต่ว่าหมอแนะนำว่าให้อยู่14วันครับ
ความรู้สึกตอนแรกน้องก็ตกใจขนาดไหน
น้องออยก็เป็นคนเข้มแข็งนะครับเขามีวุฒิภาวะสูงเพราะอายุเขาก็ไม่น้อยแล้วเขาก็ตกใจตรงที่ว่าเขาอยากกลับเนื่องจากว่าเขาไม่สบาย มาประมาณ7วัน8วันซึ่งเราคุยกับน้องเนี่ยน้องก็จะมีความรู้สึกว่าเป็นไข้ตลอดเสียงก็บูบี้แล้วก็ตัวร้อนตลอดน้องนึกว่ากลางคืนมันหนาวกลางวันมันร้อนเพราะมันเป็นทะเลทรายแต่สุดท้ายเนี่ยพวกเราทีมงานที่อยู่เมืองไทยก็กระซิบกันว่า อาจจะมีสิทธิ์แต่อย่างไรก็แล้วแต่กองเขายังไม่เช็คไม่ตรวจเราก็ไม่รู้จะทำยังไงพอมาเสร็จปั๊บไปตรวจเองก็เจออย่างที่ทราบครับ
อาค่ะหนุ่มเมียนม เลยค่ะ
ครับผม เมียนมานะครับตอนนี้เนี่ยมีหลายกระแสข่าวมากบอกว่าแจ้งจับแล้วนะครับหรือกำลังจะแจ้ง 6 โมงเย็นนี้อย่างไรก็แล้วแต่นะครับตามการคาดเดาคิดว่าคงจะมีการออกหมายจับจากพม่านะครับเพราะว่าผมมีสาย ท่านหนึ่งโทรมาบอกสัญญาณอยู่นะครับเมื่อตอนบ่ายๆว่า น่าจะมีเป็นเรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ให้คิดว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรก็ต้องรออีกครั้งหนึ่งเพราะว่าที่พม่าเนี่ยจะมีการแถลงข่าวทุกๆวันตอน 6 โมงเย็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นมีจะต้องลงโทษใครหรือมีประกาศฉุกเฉินอะไรเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นเนี่ย 6 โมงเย็นเราก็จะรู้แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ผมถามฮันเลแล้วว่า มีทางเลือกหลายทางจะเลือกลี้ภัยไหมหรือจะเลือกไปประเทศที่3ไหมซึ่งถ้าจะไปประเทศที่3จะต้องไปก่อนที่ทางนู้นออกหมายจับแล้วถ้ายังไม่ได้ขอตัวเนี่ยก็ยังไปได้แต่ถ้าเกิดขอตัวเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะติดเงื่อนไขที่ตม.เวลาเราจะผ่านเราก็จะเจอรายชื่อเป็นหมายจับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปไม่ทันซึ่งน้องบอกแล้วว่าน้องขอยืนอยู่ตรงนี้สู้ให้เต็มกำลังแล้วจะไม่ไปไหนอีกแล้วครับอะไรจะเกิดก็เกิดอันนี้คือคำพูดของน้องนะครับ
อันนี้หลังจากถ้าหมายจับออกมาใช่ไหม
ใช่ครับคุยกันอยู่ตลอดทั้งวันแล้ววันนี้ก็ย้ายน้องไปอาศัยที่ใหม่ นะจึงขออนุญาตไม่บอกนะครับไม่ได้อยู่โรงแรมนะครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยมากขึ้นเพราะช่วงนี้ก็มีอะไรแปลกๆค่อนข้างเยอะ
พี่ณวัฒน์ให้ความ
นะอยู่ๆก็มีคนแปลกหน้า มาหาบ้างมาหาผมบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คิดว่าเราทำดีที่สุดนะครับในฐานะเป็นเพื่อนร่วมโลกด้วยกันนะครับและเป็นมนุษยชนด้วยกันแล้วก็สิทธิมนุษยชนต้องเป็นใหญ่กว่าทุกๆสิ่งทุกอย่างครับ
พี่ณวัฒน์ให้ความมั่นใจกับน้องขนาดไหน
พี่ณวัฒน์ครับน้องเขาเครียดไหมครับ
มั่นใจกับน้อง คือมั่นใจอยู่แล้วว่าน้องแข็งแรงมาก ไม่ทำงานกับน้องหรือน้องอยู่น้องไม่เคยสร้างปัญหาเลยน้องสามารถสัมภาษณ์สื่อทุกสื่อต่างประเทศได้หมดแต่ปัญหาที่เราจะจัดการได้หรือไม่ได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับนโยบายภาครัฐ ระหว่างรัฐกับรัฐอันนี้ผมไม่ขอก้าวล่วงไม่ว่าผลมันจะออกมาอย่างไรก็แล้วแต่เราก็จะแก้ปัญหาเป็นเรื่องๆไปอีกครั้งหนึ่งแต่น้องยืนยันว่าน้องไม่ไปจากประเทศไทยตอนนี้มีหลายประเทศที่ยื่นมือขอให้ลี้ภัยนะครับแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่บอกให้เข้าไป UNHCR นะครับแต่ว่าน้องก็ตัดสินใจว่าขออยู่อย่างนี้ก่อนรอให้มันมั่นใจว่าอะไรเกิดขึ้นก็จะสู้ครับ
พี่ณวัฒน์ครับ น้องเขามีท่าทางวิตกกังวลหรือเครียดอะไรขนาดไหนครับ
ร้องไห้เฉยๆครับแต่น้องไม่เครียดนะครับแต่น้องบางทีจะร้องไห้แต่น้องเป็นคนแข็งแรงและเข้มแข็งมากน้องแข็งแรงจริงๆและน้องกล้าจริงๆครับ
ร้องไห้จากความกดดันต่าง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ฟิลิปปินส์เขาบอกว่า เนี่ยเขาเถียงว่านางงามเขาเนี่ยจะเป็นได้ยังไงแล้วใบตรวจเนี่ยวันที่4ใช่ไหมคะเขารู้ผลเนี่ย
เป็น confirm ครับเป็นก็คือเป็นนะครับ เป็นก็คือเป็นไม่เป็นคือไม่เป็นใครจะแก้ไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้นอนกักตัวอยู่ครับ
แต่เขารู้กันใช่ไหมคะกองไหน
อยู่ที่โรงแรม นอนกักตัวอยู่ที่โรงแรมครับ
อ๋อกองเขารู้กันใช่ไหมคะ
ผมไม่ทราบฮะ ประมาณนั้นครับโอเคเนาะ
พี่ณวัฒน์ขอถามเรื่องประเด็นขันที่เป็นประเด็นดราม่าของนิดนึงอ่ะ
ขอบคุณนะ เรื่องอะไรฮะ
ที่พูดถึงเรื่องขันนั่นนะคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรครับก็เป็นเรื่องปกติครับธรรมดาครับผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบ คุณก็รู้อยู่แล้วว่านาทีนี้เล่นน้ำไม่ได้สาดน้ำไม่ได้ก็ไม่ควรจะแจกนะมันรู้สึกว่าเหมือนไม่รู้ว่า ตอนนี้ประเทศไทยเศร้ามากนะครับทุกคนแล้วก็ประเทศไทยลำบากมากนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ ผมตีความว่ามัน ก็สะท้อนอะไรหลายๆอย่างนะครับขออนุญาตไม่อธิบายเพิ่มเพราะว่า Facebook ผมถูกยิงไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ follower ผม 300,000 กว่าตอนนี้ปลิวไปนะฮะแล้วก็กู้ยังไม่คืนผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะครับเพราะว่าผมยืนพูดแบบนี้ผมช่วยทุกคนแต่ข้างหลังผมก็แอนเหมือนกันนะครับ อย่าคิดว่าผมเดินไปเดินมาโดยที่ผมไม่มีผลกระทบอันนี้ก็ต้องมีครับ แล้วก็ผลกระทบครั้งนี้ก็เยอะๆอยู่นะครับแล้วก็ ตอนนี้ Facebook ผมก็ manage ตัวเองไม่ได้มันก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้แต่เดี๋ยวก็เขาบอกอีก 2-3 วันมันอาจจะกลับมาครับ